กำลังที่ถูกดูดซับนะครับ ของสกรูคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันจะอยู่ที่จุด optimum นะจุดที่ ต่ำที่สุดเนี่ย ก็ต่อเมื่อมันทำงานที่ pressure ratio นะครับสัดส่วนความดัน ที่สอดคล้องกับ built-in volume ratio นะครับ เขาใช้คำว่า absorb แต่ว่าจริงๆมันก็คือ input นั่นแหละ กำลังที่ สกรูคอมเพรสเซอร์มันกินเนี่ย มันจะอยู่ที่ค่าต่ำสุดนะ optimum นะ ก็ต่อเมื่อ สัดส่วนของความดันมันสอดคล้องกับสัดส่วนของ volume นะของปริมาตรนะครับ การ ความสูญเสียเนื่องจากการอัดที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ย มันสามารถมองได้ว่า เป็นพื้นที่นะครับที่ แสดงในไดอะแกรมนะครับรูปที่ 4.22 นะครับ โอ้เขาน่าจะปูพื้นย่อหน้าที่แล้วอ่ะเพื่อมาอธิบายสิ่งนี้ว่า มันมีสถานการณ์ที่เป็น over กับ under compression อยู่นะครับ ถ้าเกิด over compression มันก็ดันออกไปมากเกินไปใช่ไหมถ้า under compression ก็แปลว่าเดี๋ยวจะมีก๊าซวิ่งย้อนกลับซึ่งมันเป็นการสูญเสียทั้งคู่เนาะ ถ้า over ก็แปลว่าอัดแรงเกินไปนี่ก็กินพลังงานเกินความจำเป็น ถ้า under ก็คือโอเค อัดน้อยเกินไปแต่ว่าพอแก๊สมันย้อนกลับก็กลายเป็น เหมือนก็อัดไปแล้วอ่ะแต่ส่งไม่ออกไอ้แก๊สอันนั้นถูกอัดซ้ำอะไรเงี้ยมันก็สูญเสียทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยพูดว่า pressure ratio กับตัว volume ratio เนี่ยมันต้อง ตั้งให้ดีนะต้องตั้งให้สัมพันธ์กัน เขาบอกให้ดูรูป 4.22 เดี๋ยวขออ่านข้อความก่อนแล้วเดี๋ยวไปดู 4.22 กับ 4.18 ทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้นะส่งผลให้ ตัวลักษณะการทำงานของมันเนี่ย มันมี peak เนาะมันมี peak เกิดขึ้นนะตามรูปที่ 4.18 ด้านซ้ายของ peak เนี่ย เป็น กรณีที่เป็น over compression นะอัดมากเกินไปนะครับส่งผลให้ ก็สูญเสียประสิทธิภาพเหมือนกัน แต่พอเป็นด้านขวา พออัดน้อยเกินไป under compression มันก็จะมี back flow นะมันก็จะมีก๊าซไหลย้อนกลับมา ใน compression pocket นะครับ นะจังหวะที่ discharge port มันเปิดอะนะครับก็กลายเป็นมีแก๊สย้อนกลับมาซึ่งก็สูญเสียอีกใช่ไหมก็ฉันอัดไปแล้วเธอไม่วิ่งออกไปเธอย้อนกลับมาฉันก็ต้องอัดเธอซ้ำอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นความสูญเสียนะครับ ไปดูรูปก่อนดีกว่า 4.22 กับ 4.18 4.22 คืออันนี้ เขาบอกว่าซ้ายมือนี่คือ over นะครับ over pressure over compression อันนี้ก็เปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ แต่ถ้า under compression ก็แปลว่า มีแก๊สที่จะถูกไหลกลับมาอัดซ้ำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็กลายเป็นการ สูญเสียพลังงานซ้ำ โดยใช่เหตุอีกเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นกราฟแสดงความดันกับ volume นะครับ นะเป็นไดอะแกรมแสดงเรื่องเนี่ย volume ratio นะครับ เพื่อให้เห็นสถานการณ์ที่เป็น over กับ under compression นะครับ ซึ่งไม่ดีทั้งคู่เนาะ 4.18 นี่คือรูปไหนนะ อ๋อคืออันนี้ เขาให้ดู isentropic efficiency ก็ ถ้า pressure ratio สูงขึ้น screw compressor กับ scroll compressor มันก็จะ ไอประสิทธิภาพ isentropic มันจะลดลงเร็วเนาะ ยิ่งเพิ่ม delta P ในการอัดเนี่ยก็ยิ่งประสิทธิภาพตกลงเร็วนะในขณะที่แบบลูกสูบเนี่ย isentropic efficiency มันค่อนข้างจะนิ่งนะครับ โอเค กลับไปอ่านต่อ อ่านถึงไหนละอันนี้เนาะ การเปลี่ยนขนาดของช่องทางออกนะครับ ช่อง discharge port เนี่ย ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งของ peak นะ แล้วอันนี้ก็แสดงให้เห็น ใน curve 2อันนะครับ ในรูป 4.18 นะครับ screw compressor เนี่ย ควรจะเลือกนะครับ ควรจะถูกเลือกเนี่ย ให้มี volume ratio นะครับ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ การรั่ว นะ ก็ จะนำไปสู่การสูญเสียประสิทธิภาพด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า ส่วน ผล ของ แรงเสียดทานอันนี้เขาบอกว่ามันเล็กน้อยนะครับ ย้อนไปดู 4.18 นิดนึงแปลว่า รูปนี้ คือจริงๆอันนี้มันก็เปลี่ยนพีคได้เนาะการที่เราเปลี่ยนขนาดของ port ใช่ไหมเพื่อแต่งให้มันเป็น over แต่งเรื่อง over under compression เนี่ยแต่ว่า ไม่ว่าจะเปลี่ยน peak ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ เวลาเพิ่ม pressure ratio เนี่ยมันตกเร็วเหมือนกันเลย ไม่ว่า peak จะขยับยังไงนะครับ ถึงไหนแล้ว โอเคอ่ะจบย่อหน้านี้นะครับ